ญี่ปุ่นไง ญี่ปุ่น
ต้องไปทางญี่ปุ่น
ไม่ญี่ปุ่น
ไปทางญี่ปุ่น
ไม่เกิดไม่รู้ ตอนเนี้ย พี่มองอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงมาแต่งตั้งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า เจริญให้เป็นพระเทพ ของ
ไม่
ใช้ถึง เป็นทหารบก ไม่ใช้ที่
ไม่อยาก
เราไม่รู้ได้ว่า มณเฑียรมาจะได้รู้ได้ก็ต่อเมื่อ สมัยพระเจ้า ให้เรารู้เป็นข้อเป็นเรื่องเรื่องอย่างเนี้ยให้เรารู้ทั้ง เล่มไม่มี
แล้วไอ้เรื่องนี้เรื่องที่ว่า ผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์เป็นกษัตริย์
ก่อนนั้นมีจริง
จริงใช่ไหม
แต่ว่าตอนรัชกาลที่เก้าอ่ะไม่รัชกาลที่เก้าทรงสถาปนาของพระองค์ให้เป็นขึ้นพร้อมกัน
ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน
ที่อย่าลืมนะว่าสมเด็จพระเทพ ของ รัชกาลที่ ตอนนั้น ไม่มีเป็นพระบรม บรมราชตำแหน่งนี้จะให้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น
ถ้าเป็นสมัยก่อน
ใช่ต้องให้วังหน้าอย่างเดียว แต่วังใน วังฝ่ายในเขาเรียกฝ่ายในเขาจะไม่ให้
ฝ่ายในเขาเรียกฝ่ายใน
ขอบคุณมากเพราะว่าพี่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนี้
จริงที่เห็นอย่างเงี้ยภาษา ภายใน ฝ่ายหน้า
วังหน้า
ตอนนั้นที่อยากจะสอนพระองค์ ที่จะลง ก็ อย่าลืมนะให้สมเด็จพระเทพขึ้นตำรวจ ที่อย่าลืมนะ ผมพูดก่อนนะ นักเรียนจักรวาล ถึงอย่าลืมนักเรียนจักรวาลไม่ทิ้งพระองค์เลยนะ ให้ดูแค่นี้แต่ว่า ไม่ใช่รถจะสอง
มีการคิดค่าเสียหายไหมครับ
แต่พิมพ์มาหาจะสอง
ของผมกับตี้นะครับ
ครับ
ถึงกับต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย
370
ไม่เป็นไรครับได้เลยเรารู้กันอยู่ว่ามันขึ้นราคา นี่วันนี้พิกเตอร์ไม่ขึ้นเลย
425
คือไม่หรอกมันเป็นราคาที่เรา คิดไว้ในใจอยู่แล้ว คือสิ้นปีนี้คิดไว้นานแล้วว่าถึงพันอยู่แล้วโดนอยู่แล้วดอกละพันโดนแน่นอน
1,020 บาท
ไอเซล พิกเตอร์เขียว1,010 บาท
425
แต่ผมลองไป
เท่าไหร่นะ
400
425นะครับ
พี่ยก175แล้วก็ของตี้250
ลองเอามาทดแทนดูไหมแทนได้ไหม
สแมชเชอร์
พี่นิดมีแรงอีกไหมพี่
จริง
แป๊บก็พอได้อยู่ อ๋อนี่พอแล้วเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่
ไม่ผมอยากลองบล็อกดูหน่อยวิธีเป็นไงบ้าง
ถ้าจริงๆต้องบอกว่าพระองค์
วิธีเป็นไง
คือมัน
เจ้าพระบุตร
ไอ้
เป็น
ถุงเท้ามันแฉะก็เลย
ไม่เมื่อกี้นี่ตี
ถ้าไม่เป็น
วิ่งไปเหรอ
ผ่านพระองค์เป็น
มันติดก่อนทั้งทีมัน ใช้จังหวะที่เล่นมันเล่นแบบ
เวลาเปลี่ยน
โยนเล่นๆแค่นั้นเอง
เป็นเป็นของ
มันก็เลย
เดี๋ยวอาร์มก็ได้อาร์มก็ได้
ยังไม่ได้เว้น
อาร์ม
แต่ผมทำอะไรเสร็จ
ขอช่วย
รัชกาลที่5ยอมเอา ไว้หนึ่งจังหวัดและยอมเสียพระตบเขียนเรื่องก็อะไร ต่อ เพราะอะไรอันนี้ทำไมถึงส่งจังหวัดนี้มาให้ แต่พระองค์ยังเชื่อว่า
เรียกอาร์มสะดุ้งเลย
ลองดู
เม็ดลูก
โอเคเจ้าสะดุ้งเลย
สะดุ้งเลย
มันเป็นแบบ ที่ รัสเซียพระยาโพ พระองค์ไปถามว่า เราจะ เราจะ สวนไปอยู่ อาจารย์ท่านมี
อืม
ท่านมีสมบูรณ์ทำเองแต่ว่าตอนนั้นพระองค์ เป็นคนปีชา
อืม
มันจะ ก็กลายเป็นว่า ทำให้ รัชกาลที่5 แร่สวยมาก แต่เอาส่วนน้อยไว้ที่มีมูลค่า และเป็นของเราไว้ให้หมด และไม่เสีย เงิน ไปด้วย
ไม่มี
เราจะกันนี้อย่างนี้
สุดท้ายก็ลำบากนะ
ข้อมูลไม่ได้มีแค่
ก็คงต้อง ลองนี่แหละ ไม่ลองวิกเตอร์วิกเตอร์ยังอยู่
เรื่อง
เออ
ไม่ใช่ เป็น
ก็บอกว่าเก่งนะ
แม่ถือว่าออมสินส่งตั้งที่ออมสินแต่ว่า
เราเคยขายนี่
ธนาคารนี้ตั้งแต่รัชกาลที่5เป็นของตำรวจ ถึงว่าที่ก็เลยส่งจากตำรวจ ทำไมที่ไม่ส่งที่ตำรวจเพราะว่า สักการะตรงนี้
ต้องเล่นเกมแหละ
หลายที่ ก็ลง มา ไม่จะเคย ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร น้ำของกิน และที่ เยอะ
ไม่นั่งหายใจอยู่ก็ที่
เหนื่อยเหนื่อยหมดแล้ว
นักธุรกิจ
เทพ
นะ
วันอาทิตย์เนี่ยเขาทำบุญ100 วันที่แถววัด วัดเรียกอะนะ พี่อีทบอกแล้วใช่ไหม
ยังไม่บอกสิ
อ๋อไม่บอก
เรียก
อ่า โกปี้โกปี้ไม่มา
ไม่กี่ไม่หรอก
ปุ้ยเขาตื่นเที่ยง
ไม่พี่อีทโทร
จงขาก็ลือ
ถามว่าวิธีการขึ้นอยู่แล้ว ราคาวิธีการขึ้นก็
ไอ้นี่เกือบ900แล้วนะ890นะ ไอ้เมื่อกี้นะ ไอ้เมื่อกี้ที่ผมลงให้890นะ
ก็เดี๋ยว
ชุด890อะไรพวกนี้
แล้วไป
ก็ไม่รู้